อ่าก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม อ่าวันนี้ผมก็จะมาอัปเดต ถอนเว็บขุดอ่าเว็บขุด Tron นะครับผม อ่าเว็บขุด TRX นะครับ อ่าก็เห็นมีเพื่อนๆมาเม้นว่าสายฟรีถอนไม่ได้แล้ว ต้องเติมก่อนถึงจะถอนได้นะครับ อ่า ผมก็เลยไปลองกดถอนมา สองรอบนะครับ อ่ารอบแรกกดถอนอ่ามันก็ถอนได้นะครับผมสายฟรี สำหรับตัวผมก็สายฟรีเหมือนกันนะครับ อ่า อ่าเลยผมลองเพื่อความมั่นใจอีกที ผมก็กดถอนไปอีกทีนะครับ อ่าผมถอนไปสองรอบนะครับ อ่าเว็บขุด Tron นะครับผม อ่ามันยังถอนได้นะครับเพื่อนๆสายฟรีขุดถอนได้นะครับ อ่า เพื่อนๆ อ่าเพื่อนที่มาเม้นอ่า เพื่อนไปผิดเว็บมาหรือเปล่าครับ <laughs> อ่าเดี๋ยว ผมพาไปดูครับผมว่าเว็บไหนนะ อ่าไปดูนะครับ อ่าก็ เว็บนี้นะครับผม อ่าที่เขาบอกว่าถอนไม่ได้แล้วนะครับ อ่าผมก็มากดถอนไปสองรอบนะครับ มันก็ปกติดีนะครับผม อ่า เว็บนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยว ไปดูข้างในนะครับผม ผมก็งงว่าทำไมเขาถอนไม่ได้ เพื่อนคนที่มาเม้น ว่าถอนไม่ได้ฮะอ่าก็ลองมาถอนใหม่นะครับ อ่ามันอาจจะใจดีให้ถอนแล้วนะครับผม <coughs> ถ้าผมพูดอ่าพูดอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ มาอัปเดตให้ให้เพื่อนดูแล้วนะครับผม ว่ามันถอนได้นะสายฟรี อ่านี่นะผมผมก็สายฟรีนะครับอ่าขุดตอน อ่านี่นะ ไม่ได้ลงทุนอะไรนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดู หน้าถอน อ่าแต่ว่ามันขึ้นวันที่เจ็ดนะผมเพิ่งถอนไปเมื่อกี้นะเพื่อนๆแต่ผมก็ไม่เข้าใจทำไมมันถึง อ่าขึ้นวันที่เจ็ดแบบนี้นะ ใน Faucetpay ก็เป็นเหมือนกันนะผม อ่านี่นะ ยอดแรกที่ผมถอนไปนะครับ อ่ายอดนี้เพื่อความมั่นใจนะครับผม มันก็จ่ายนะครับ อ่ามันก็จ่ายปกตินะมันไม่ได้มีอะไรนะ ถ้ามันขึ้นอะไรผิดพลาด อ่าก็ให้เพื่อนๆลองออกจากระบบแล้วก็เข้ามาใหม่นะครับผม อ่าหรือว่า รีเน็ตรีเน็ตรีเครื่องก็ได้ครับ บางทีผมก็เคยเป็นนะครับผม อ่ามันจะขึ้น error มั่งอะไรมั่งผมก็ลอง อ่าลองรีเน็ตแล้วก็ อ่ารีเครื่องนะครับผม พอเข้ามาใหม่มันก็ปกตินะครับมันก็ใช้งานได้ปกติ อ่านี่นะครับ อ่ายอดแรก ผม สี่จุดสี่สอง นะครับผมอ่ายอดสอง ที่ผมถอนไปก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูในกระเป๋า Faucetpay นะครับผม อ่าเดี๋ยวไปดูในกระเป๋านะครับ ตรงนี้มันก็ มันไม่ขึ้นให้ผมตอนแรกมันขึ้นนะมันก็ไม่ขึ้น แล้วมันก็หายไปนะผมผมก็ไม่เข้าใจกับมันนะครับ อ่านี่นะครับผม อ่าชื่อเว็บนะครับ อ่านี่นะครับผม สี่จุดสี่สอง นะครับ อ่า สี่จุดสี่สอง ตอนนะครับผม อ่ายอดแรกยอดสองก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นะครับ มันก็ถอนปุ๊บเข้าปั๊บเลยนะครับผม มันไม่ต้องมานั่งรออะไรนะครับ อ่า แต่ แต่ถอนเข้า อ่าถอนเข้ากระเป๋าหลักมันขั้นต่ำ อ่ายี่สิบตอนแต่ผมว่าอ่าอันนั้น น่าจะต้องรอนะครับอ่าตามจริงแล้วผมจะ อ่าผมจะ เก็บอ่าขุดเก็บไว้ถอนเข้ากระเป๋าหลักนะครับผมอ่าก็เลยเห็นมีเพื่อนๆมาเม้นว่าถอนไม่ได้ถอนไม่ได้ อ่าผมก็เอะใจ ก็เลยมาถอนแล้วก็ อ่า เอาการถอนมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะ ว่ามันปกตินะครับผมไม่ต้องลงทุนนะครับการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะครับผม อ่าใครจะลงทุนก็เอาแค่พอดีพอดีนะครับจะได้ไม่เจ็บตัวนะครับผม อ่าสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมแค่มารีวิวให้ดูนะครับว่ามันยังถอนได้นะครับผม มาอัปเดตให้ดูนะครับผม ผมก็พูดผิดนะครับ พูดไปรีวิวนู่นแล้ว ถ้าผมพูดผิด ทำอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ